สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า ช่วงนี้คุณจะมีโชคดีในเรื่องใดนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่ deck ที่ 1 ใน topic ที่ว่า ช่วงนี้คุณจะมีโชคดีในเรื่องใดนะคะ เรามาดูกัน ช่วงนี้คุณจะมีโชคดีในเรื่องใดนะคะ คุณจะมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทอง นะเรื่องหนึ่งอีกเรื่องก็คือในเรื่องของความรักนะคะ หรือ คู่รักคนรักของคุณก็อาจจะ นำเงินนำทองมาสู่คุณนะ อาจจะไปเจอกับคนที่เขารักคุณมากๆนะแล้วก็เป็นสายเปย์ก็ได้นะคะหรือถ้าไม่ใช่ในเรื่องของ การเงินนะคุณก็อาจจะไปเจอคนที่เขา รักคุณเห็นคุณค่าคุณอย่างมากมายนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าติดแงกอยู่กับคุณนี่แหละนะเขาไปไหนมาไหนไม่ได้เลย นะถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าเจอแต่กับเรื่องร้ายๆนะคะเจอกับเรื่องที่มันเป็นอุปสรรคปัญหามากมายในชีวิตนะมีแต่เรื่องจบๆพังๆล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะนั่นก็คือมันเหมือนกับว่ามันได้ ใช้เวรใช้กรรมไปแล้วนะคะ นะตอนนี้ดวงคุณก็ดีขึ้น นะนับจากที่คุณต้องเจอกับเรื่องร้ายๆมานะหรือว่า คุณอาจจะได้เงินแต่ว่ามันเป็นทุกขลาภก็ว่าได้นะคะโชคดีในเรื่องเงินแต่คุณก็อาจจะต้องไปเจอกับเรื่องอะไรที่มันแย่ๆอยู่พอสมควรนะซึ่งไพ่ก็เลยออกมาบอกคุณว่า ถึงแม้ว่าจะเจออะไรนะคะแต่ว่าคุณได้โอกาสในทางที่ดีนะคุณได้รับโอกาสนะโอกาสนั้นมันมาแบบนี้นะก็ทำให้คุณมีความสุขนะมีความสุขที่ได้เงินมันก็อาจจะทุกข์บ้างแหละหรือจะมีความสุขที่จะได้คู่รักคนรักซึ่งคนนี้เขาจริงจังนะคะเขาก็อาจที่จะอยากจะสานต่อกับคุณไม่ได้แค่คู่รักคนรักนะอยากที่จะลงหลักปักฐานเป็นครอบเป็นครัวกับคุณเลยทีเดียว นะคะ ตัวคุณเองคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งมากๆนะขัดแย้ง ถึงเรื่องที่ผ่านมานะชีวิตมันช่างย่ำแย่เหลือเกินนะติดขัดอยู่เป็นเวลานานนะบทมันจะดีมันก็ ดีแบบที่ไม่น่าเชื่อ บางท่านบางคนอาจจะ นั่งสมาธิไปแล้วนะคะเมื่อเจอกับเรื่องเจ็บช้ำเรื่องทุกข์ทรมานแสนสาหัสก็ไปเข้าทางธรรมปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิไปแล้ว นะซึ่งน่าจะมีส่วนที่คุณ ได้รับโอกาสหรือได้รับความเมตตาจากคนอื่นนะจากสถานการณ์จาก ดวงดาวนะคะหรือแม้แต่กระทั่งจากจักรวาลนะที่บันดาลสิ่งดีๆมาให้คุณบ้างนะคะ ที่ผ่านมาเจอเรื่องทุกๆเรื่องร้ายๆมาแล้วนะตอนนี้ก็ มันก็น่าจะปลดล็อกตัวเองไปในระดับหนึ่งนะถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังมีเรื่องที่จะต้องไปไฟกับใครอะไรอยู่นะไพ่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งนะคะมันก็จะเป็นการ เหมือนกับว่าขัดลาภขัดโชคนะคะก็จะต้อง อยู่นิ่งๆในที่ของตัวเองก่อนนะให้ มีความรักความเมตตากับคนอื่นหรือแม้แต่กระทั่งคุณอาจจะต้องไปทำบุญสุนทานก่อนนะไปให้ทานก่อนนะมันถึงจะได้โชคใหญ่ได้ทรัพย์ใหญ่เข้ามานะได้คนดีๆเข้ามาเป็นคู่ครองแบบนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษ นะคะเรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ถ้าคุณ ได้เจอกับเรื่องที่มัน รู้สึกย่ำแย่นะรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตมากๆนะคะ ตั้งแต่การ ไม่ลงรอยหรือว่าการที่ทัศนคติไม่ตรงกับคนอื่นนะแล้วอาจจะเกิดการขัดแย้งเกิดการโต้เถียงกันนะจนถ้า คุณได้ไปเถียงไปขัดแย้งกับคนที่เขามีอำนาจเหนือคุณนะคุณก็อาจจะโดนไปแล้วนะคะโดนเขาวางอำนาจโดนเขาใช้อำนาจใส่นะจนว่าคุณอาจจะ รู้สึกว่ามัน ไม่เหลืออะไรเลยนะในชีวิตในตัวคุณนะคะ ตอนนี้นะคุณอาจจะกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าโดนอะไรเข้าไปเยอะแยะมากมาย นะที่ผ่านมามันคือความทุกข์ล้วนๆจนว่าคุณรู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ต่อตรงนี้นะอาจจะอยากย้ายงานไปเลยหรือย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานย้ายไปไกลๆจากที่ที่อยู่ตรงนี้นะคะโดยปุบปับฉับพลันโดยปัจจุบันทันด่วนเลยเพราะว่าคุณโดนเล่นหนักนะไพ่ออกมาบอกคุณว่า ทั้งหมดทั้งมวลนะมันก็จะดีขึ้นนะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในชีวิตคุณเหมือนกับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ตัวคุณเองนะคุณจะมีเซนส์สื่อสัมผัสได้นะคุณจะ มีลางบอกเหตุนะหรือว่า นะตัวคุณนะจะมีอะไรอะไรที่รู้สึกข้างในนะคะไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่ามันถึงเวลาที่มันหมดแล้วนะ หมดเคราะห์หมดโศกนะคะหมดทุกข์ไปแล้วนะก็ได้เหมือนกับว่าได้ใช้กรรมไปแล้วนะต่อจากนี้ไปมันก็จะมีแต่อะไรที่ดีๆเข้ามานะโชคดีในเรื่องทั้งการเงินนะคะแล้วก็ในเรื่องของคู่รักคนรักด้วยนะถ้ายังไม่ได้เจอนะคะก็ให้คุณอดทนรอนะ คุณจะได้พบเจอกับโชคดีนี้แน่นอนนะคะได้เจอแบบที่เรียกว่านะก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันนะอยู่ๆมันก็ลอยมาแบบปุบปับฉับพลันเลยทีเดียวนะคะซึ่งมันก็จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวคุณนะคุณก็จะรู้สึกว่าไม่รู้สึกเหงาอ้างว้างว้าเหวอีกต่อไปแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเข้ามาแบบรวดเร็วมากๆนะคะทั้งสองเรื่องนี้เลยนะไพ่ก็เลยออกมาบอกคุณว่าถ้าตอนนี้ยังไม่ได้เจอนะคุณก็จะต้องหันกลับมารักตัวเองมาดูแลตัวเองมาทำให้ตัวเองดูดีนะหรือทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะอย่าเอาความทุกข์มาใส่ตัวเองให้มากบริหารจัดการชีวิตให้ดีนะคะเรามีอะไรดีๆอยู่ในตัวเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่2ใน topic ที่ว่า ช่วงนี้คุณจะโชคดีในเรื่องใดนะคะเรามาดูกัน ช่วงนี้คุณจะโชคดีในเรื่องใด นะคะ คุณจะโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับ การเดินทางนะ อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าอาจจะ เป็นการเดินทางในชีวิตของคุณที่คุณมีความหวังมีเป้าหมายเอาไว้นะ มันจะโชคดีแล้วนะ คุณก็จะได้เริ่มต้น นะสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งที่คุณคาดหวังมุ่งหวังเอาไว้นั่นแหละนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ ซึ่งงานนี้ก็อาจจะเป็นงานที่คุณรู้สึกว่ามัน ยากนะคะ มันรู้สึกว่า มันอาจจะมีอะไรลับลมคมในอยู่นะ ซึ่งคุณก็ดูไม่ออกมองไม่ออกนะว่า มันจะได้ไหมนะคะ คุณอาจจะมีความพยายามอย่างเต็มที่นะ แต่ว่ามีคู่แข่งเยอะแยะมากมาย คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง คุณก็ยังมองไม่เห็นนะ แต่ไพ่ออกมาบอกคุณว่านะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับ ความโชคดีในเรื่องการเริ่มต้นงานใหม่ หรือการเดินทางไปต่างประเทศ ถ้าเริ่มต้นงานใหม่ก็จะเป็นงานที่มีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะ คุณจะได้รับการเติมเต็มในเรื่องนี้ ก็ขอให้คุณมี พลังศรัทธาในตัวเองนะคะ ให้คุณเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง เตรียมรอเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณทำมาอย่างดี ทำมาอย่างเต็มที่แล้วนะ คุณมีการไขว่คว้าค้นคว้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ทำตัวเองให้ ไปต่อสู้แข่งขันกับคนอื่นได้อย่างเต็มภาคภูมินะครอบครัวคุณก็สนับสนุนนะคะที่แห่งนี้นะถ้าได้ไปเริ่มงานก็จะเป็นที่ที่ โอเคสำหรับคุณก็คือจะอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะสมัครสมานรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า เรื่องนี้นะคะคุณอาจจะ รอคอยมานานแสนนานแล้วนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกจะมั่นอกมั่นใจว่ามันจะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง นะคุณอาจจะเจอกับ การพังมาแล้วด้วยนะก็คือมันไม่ได้มันไม่สมหวังนะคะมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดนะทั้งที่คุณก็มีจิตใจแน่วแน่นะแล้วก็มีความหัวร้อนใจร้อนที่จะได้งานนี้นะคะหรืออยากที่จะทำในสิ่งนี้แหละนะแต่ว่าอุปสรรคปัญหามันเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคุณก็เจอมาแล้วนะกับเรื่องแห่ง การล้มเหลวนะมันไม่ได้ดั่งใจทำให้คุณต้องเครียดคิดมากวิตกกังวลบางทีก็คิดว่า มันแทบจะเป็นซึมเศร้าเลยนะคะอารมณ์ท้อแท้หดหู่ นะบางคนบางท่านบางคนก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนอนไม่หลับเลยนะทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลอยู่ร่ำไปอยู่เรื่อยไปนะคะไพ่ก็เลยอยากจะออกมาบอกคุณว่า นะเคราะห์โศกนั้นมันหมดไปแล้วนะต่อจากนี้คุณก็จะเจอกับเรื่องโชคดีแบบนี้นะคะนะคุณก็จะได้อะไรที่มันอยากจะได้นะสิ่งที่คุณหยิบจับทำนะมันจะอยู่นะมันจะติดมือแล้วตอนนี้มันจะเอาอยู่นะคะ ตัวคุณก็จะต้องเติมเต็มให้กับตัวเองด้วยนะคุณก็จะต้องถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วมันยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายนะความโชคดียังไม่มาถึงคุณก็อาจจะต้องไปหาคนที่ช่วยเยียวยาจิตใจคุณนะคะเป็นที่พักพิงของคุณนะทั้งทางกายทางใจก็ว่าได้นะคะสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะคุณมองไม่เห็นทางออกหรอกนะ แต่ไพ่ก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าคุณจะได้ ประสบโชคดีในเรื่องที่คุณคาดหวังมุ่งหวังเอาไว้แล้วมันก็เคยเกิดอาการล้มมาแล้วด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ต่อจากนี้ต่อไปนะคะก็จะเจอแล้วนะสิ่งที่คุณต้องการนะมันอาจจะใช้เวลายาวนานกว่าคนอื่นมากสักหน่อยนะแต่มันก็สำเร็จสมหวังนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่3ใน topic ที่ว่า ช่วงนี้คุณจะโชคดีในเรื่องใด นะคะเรามาดูกัน ช่วงนี้คุณจะโชคดีในเรื่องใดนะคะ ในเรื่องการเงินนะ ในเรื่องสิ่งที่คุณอยากได้นะสิ่งที่คุณต้องการ นะคะอยากได้แบบสุดๆเลยต้องการแบบสุดๆเลยนะเกี่ยวกับในเรื่องต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะหรืออยากจะได้ของอะไรที่มันเป็นของต่างประเทศของต่างชาติก็ได้นะคุณจะโชคดีในเรื่องนี้นะมันเป็นความฝันของคุณเลยนะที่จะได้นะคะที่อยากที่จะได้อยากจะมีอยากจะเป็นหรืออยากจะไปต่างประเทศก็ได้นะคะคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะ อาจจะได้มาแบบปุบปับฉับพลันนะคะข่าวดีนี้นะแบบที่คุณก็ไม่คิดไม่ฝัน โดยที่ อาจจะมีครอบครัวของคุณนี่แหละนะสนับสนุน support นะคะ ทำให้คุณสมหวัง นะ น่าจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางด้วย ก็คือการเดินทางไปต่างประเทศนะคุณจะโชคดีนะ ประเทศที่คุณอยากไปหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการนะคะ มันก็จะเป็นได้ทั้งในเรื่องการเดินทางแล้วก็ในเรื่องของ ทรัพย์สินนะในเรื่องของข้าวของก็ได้นะได้แบบที่เรียกว่ารวดเร็วแบบที่ ไม่คิดไม่ฝันว่า มันจะเร็วขนาดนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะเรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ที่คุณโชคดีนะคะ ในเรื่องที่คุณต้องการในเรื่องที่คุณอยากได้ก็ มันมีผลมาจาก คนที่รักคุณนะคนที่รักคุณก็ต้องการจะเอื้ออาทรต่อคุณนะคะต้องการจะเติมเต็มให้กับคุณนะต้องการที่จะเปย์ให้กับคุณก็ได้ให้โอกาสคุณก็ได้ นะซึ่ง เขาเหล่านั้นหรือเขาคนนั้นเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นคนที่มีอำนาจเหนือคุณนะแต่เขามีความรักในตัวคุณ มากๆนะเขา ถือได้ว่าเขาก็ตามใจคุณนี่แหละนะถ้าคุณอยากได้นะคะคุณอาจจะอยากได้มานานมากแล้วนะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เมื่อไหร่จะได้สักทีคอยจ้องคอยมองคอยดูนะผู้ใหญ่คนนี้นะคะเขาก็ เซนส์รู้สึกได้นะเขาก็อยากที่จะให้คุณสมหวังนะก็เลยมอบโอกาสดีๆหรือมอบสิ่งเหล่านั้นให้กับคุณ นะคะไพ่ก็เลยอยากจะออกมาบอกคุณว่าเมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ คุณก็ควรที่จะตอบแทนนะคะตอบแทนบุญคุณท่านนะก็อาจจะมอบความรักตอบแทนนะคะหรือว่ามีความกตัญญูต่อท่านนะสิ่งที่คุณได้มาเป็นเพราะความรักล้วนๆนะคะถ้าไม่ได้เกี่ยวกับความรักที่ผู้ใหญ่มีต่อเด็กนะก็อาจจะเป็นคู่รักคนรักของคุณนี่แหละนะที่เปย์ให้กับคุณเขาคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งแห่งหนนะมีความใหญ่มีความโตอยู่นะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะเป็นระดับผู้บริหารนะคะซึ่งเขาก็อยากที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันได้ไปต่อนะคะอยากที่จะมาบรรจบกันอยากที่จะสมหวังนะเขาก็เลยเปย์คุณนะเขาก็เลยอยากที่จะทำให้คุณสมหวังนะเขาก็คอยดูคอยสอดส่องคุณอยู่ว่าคุณอยากได้อะไรต้องการอะไรนะคะแล้วเขาก็นำสิ่งนั้นมาให้คุณนะเพราะเขาก็มีความหวังอยู่ที่ตัวคุณนี่แหละนะแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลานานในการรอคอยคุณขนาดไหนเขาก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ ไพ่ก็เลยอยากจะออกมาบอกคุณว่าถ้าคุณยังไม่ได้นะ ก็อาจจะต้องมีการทำบุญซะหน่อยนะคะ นะทำบุญทำทานนะเอา ทรัพย์สินออกไปจากตัวบ้างนะบริจาคทานบริจาคทรัพย์นะเพื่อจะได้ก้อนใหญ่เข้ามานะคะหรืออาจจะมีการนั่งสมาธิก็ได้นะก็ถือว่าเป็นการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล อีกอย่างหนึ่งนะคะมันก็ยิ่งจะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามานะจะดึงดูดเข้ามาแบบที่เรียกว่าต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะถ้าคุณได้นั่งสมาธินะได้มีการทำบุญทำทานร่วมด้วยแบบนี้นะคะสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาคุณ นั่นนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ